Kick. Kick.
Everybody shake it, baby.
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้ะ มื้อนี้สาวอีสานได้ ยำสะไบนางจ้ะสามสิบกีบจ้ะ ก็มีพริก กระเทียมจ้า แรดิช แตงกวา สะระแหน่ สลัดจ้า ผักมีเป็นสวนคือเก่าจ้าพี่น้อง เป็นไงกันจ้าพี่น้องทางเมืองไทยสำบายดีกันสุผู้สุคนนะจ้าเนาะสาวอีสานพาแซ่บก็สำบายดีจ้า ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า อากาศเปลี่ยนแปลง หน้าฝนหนาวร้อน เอาละจ้าก่อนกินสาวอีสานกะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจสาวอีสานพาแซ่บทำคลิปต่อไปได้อจ้า มาจ้ากินกันเลยจ้า ยำสะไบนางจ้ะแซ่บๆลางคนเพิ่นก็เอิ้นสามสิบกีบเนาะจ้าเนาะ จ้าข้าวเหนียวเหมือนเดิมจ้ะ มาจ้า อืม จ้าพี่น้อง หั่นทั้งอัน ลูกโดดใส่พร้อมมีทั้งหน่วยพร้อมจ้ะ มาค่ะพี่น้อง อืม กรอบจ้ะดังกรุบกรุบ ผักเขาก็มีหลายแนวคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ปั่นยกสวนมาเอง ความเผ็ดบ่ต้องพูดถึงนะจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้า อืม ดื่มไวน์จ้ะ ของคอจักน้อยนะจ๊ะเนาะไม่ย่ำ ไม่ย่ำก็ต้องมีจักน้อยนะพี่น้อง เสียงยำดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ กระเทียมจ้ะ กรอบดีจ้ะพี่น้อง สะระแหน่ สะระแหน่ก็งามจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะลูกโดด บ่กินเผ็ดมันบ่สวงไหมพี่น้อง คือมันสาวอีสานกินเผ็ดซื่อๆบุเนาะ เมนูใดบ่เผ็ดนี่บ่แล้วเลยจ้ะ บ่อยู่ท้องจ้ะ ต้องเผ็ด แซ่บค่ะ พริกนี่เอามาโชว์แล้วจ้ะกินบ่หมดดอกเนี่ย <laughs> มาโชว์มันมีสีสันเนาะพี่น้อง คุยเอาจ้ะพี่น้อง ต้นหอมค่ะ แซ่บค่ะ ยำกรุบๆดีค่ะ กรอบ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง เมนูนี้ เป็นกับแกล้มได้อย่างดีเลยจ้ะ ยำ ลูกเบลอ ไปห้องขอรับเจ้าของก่อนจ้ะ เอาละจ้าพี่น้อง อิ่มละลาพี่ลาน้องจ้า ขอบคุณนะจ้าที่เข้ามาติดตามสาวอีสานพาแซ่บขอบคุณทุกกำลังใจจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะ